รู้ๆกันอยู่ แดดประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจ้า นี่ค่ะ วันนี้นะคะ แดดดีๆ แดดแรงๆ แดดจัดๆ เราอย่าให้แดดเสียประโยชน์เปล่านะคะค่ะ คลิปนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำ3ชั้นแดดเดียวกันค่ะเนาะทำเก็บไว้กินกันค่ะหมักกันแบบง่ายๆ เครื่องปรุงน้อยๆทำเก็บไว้กินค่ะ นี่นะคะ หมู3ชั้นค่ะ การล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย กานจะใช้ปริมาณ 2 กิโลกรัมนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวกานจะมาแบ่งปันวิธีการหั่นหมู วิธีการลอกหนังหมูนะ ยังไงให้มันง่ายๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะ ว่าการอาชีพเก่าการทำอะไร <laughs> แม่ค้าหมูเก่านะคะค่ะ นี่สามชั้น ได้มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วกานจะหั่นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้เลย นี่การหั่นไว้แล้ว 1 กิโลกรัม แล้วยังมีส่วนที่ว่าการยังไม่หั่น เดี๋ยวเราจะมาหั่นพร้อมๆกัน ก่อนอื่นปุ๊บ การซื้อ 3 ชั้นมา 1 กิโลก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลย ทริคอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ 3 ชั้นนะคะ หั่นง่าย ให้เอาไปแช่ฟรีซไว้เลย สักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะค่ะ ให้มันรู้สึกแบบว่าเขาเซตตัว แต่ไม่ต้องให้แข็งโป๊กเป็นไอติมไปเลยนะ ไม่ได้หั่นไม่ออก <laughs> นี่แหละค่ะ1ทริค ทริคแรกมันจะทำให้เราแบบหั่นง่ายขึ้น อันที่2ก็คือหมู3ชั้นมาแล้วมันมาลักษณะอย่างเงี้ยแล้วมันจะหั่นยังไงค่ะ การจะใช้วิธีตัดครึ่งนี่กะเอาให้ครึ่งกึ่งกลางนี่ค่ะ แล้วก็หั่นลงไป ติดหนังสามชั้นแดดเดียววันนี้ของกานจะไม่ใช้หนังนะคะ กานก็จะแล่เอาหนังออก วิธีการแล่หนังหมูแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่หวาดเสียวนะคะ ถ้าใครไม่ชำนาญนะ ให้ปาดด้านบนนี้ได้เลย แต่ของกานคือชำนาญและกานจะใช้ที่ยึดนิดเดียวพอเนาะเนี่ยค่ะ ให้หั่นลงไปตรงๆแบบนี้เลย ปุ๊บเนี่ยค่ะ หั่นแค่พอถึงหนัง นะ เสร็จแล้วนี้อีกมือหนึ่งอะค่ะ ให้จับยึดไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนมีด แล้วก็ใช้มีดอะค่ะ สไลด์เข้าไป สไลด์ให้ชิดหนังให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ สไลด์เข้าไปค่ะ สไลด์แล้วก็ดันจนสุดนะ นี่ค่ะปุ๊บเดียวเอง แล้วก็ไม่หวาดเสียวด้วยค่ะ นี่ค่ะ หนังหมูค่ะ เราก็จะได้หนังหมูแบบเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยแทบจะไม่ติดมันเลย เห็นไหม แล้วก็ส่วนทางนี้เราก็ง่ายๆเลยค่ะ วางมีดแล้วก็หั่นออก นั่น เรียบร้อยนะ <laughs> หนึ่งชิ้น มาค่ะ เดี๋ยวกานจะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ปาดปุ๊บ ปาดแค่พอถึงหนังพอนะ พอปาดลงไปแล้วชนหนังหยุด ค่ะ เสร็จแล้วเอามีดกดลงไปแล้วสไลด์ดันออกด้านนอกให้ชิดหนังให้ได้มากที่สุด นี่ค่ะ แล้วก็ดันไป เนี่ยดันไป ทีละนิดทีละนิดขยับไปเนี่ยนะคะ เลื่อยไปขยับไป จนสุดค่ะนี่ เราก็จะได้หนังหมูออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของหนังเราไม่ใช้เก็บเอาไว้จ้า เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาหั่นในส่วนของเนื้อหมูอะค่ะ ของการเอาไปแช่เย็นแล้วมันจะมีความแข็งๆ ค่ะ ทีนี้เราจะมาหั่นกันค่ะ วิธีหั่นนะคะ หมูแดดเดียวค่ะ การจะใช้ความหนาประมาณครึ่งเซนนะ ก็ไม่ได้หนามากเห็นไหมการจะหั่นให้ดูให้เห็น นะคะ ค่อยๆหั่นเลย ถ้าหมูมันเซ็ตตัวมันแข็งอะมันจะหั่นง่าย มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่วิ่งหนีมือ มันจะไม่ดิ้น ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้บางเราก็แล่ แบบนี้ค่ะ ใช้มีดนะคะกรีดกรีด เนาะ พอเผื่อพอเวลาเราหมัก เครื่องปรุงอ่ะมันจะได้ซึมเข้าเนื้อได้ง่ายๆเนี่ยค่ะประมาณนี้เนี่ยก็ได้1ชิ้นละ เสร็จแล้วก็หั่นต่อ เนี่ย ชิ้นนี้สวย เนี่ย นึกถึงอะไร นึกถึงหมูกระทะ <laughs> นี่เลยนะเนี่ยวิธีการแล่หมูแบบนี้ต่อยอดได้นะซื้อหมูสามชั้นเป็นชิ้นๆแล้วเอามาแล่เองเนี่ยแล่ง่ายมากเลย วิธีเอานงเอาหนังออกอะค่ะหมูสามชั้นได้เลยเป็นหมูสไลด์นะ นี่ สวยด้วยสวยด้วยมือเราค่ะเสร็จแล้วเราหั่น3ชั้นได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวการจะเอา3ชั้นนะคะไปหมักมาค่ะให้ทุกคนนะคะเตรียมกระมังค่ะการจะใส่น้ำตาลค่ะลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนหมู2กิโลกรัมการจะใช้น้ำปลาตวงลงไป สักประมาณ5ช้อน การจะใส่น้ำเปล่านะคะลงไปสักประมาณ5ช้อน1 2 3 4 5ผงชูรสค่ะสักประมาณ1ช้อนชานะคะ นะในขั้นตอนนี้ปรับแต่งเพิ่มเติมได้น้ำปลาแต่ละบ้านแต่ละยี่ห้อน้ำตาลแต่ละบ้านแต่ละยี่ห้อความเค็มความหวานมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละแต่ผงชูรสเนี่ย เท่ากัน <laughs> กลมกล่อม <laughs> อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าทำหมูแดดเดียวแล้วไม่อยากให้แมงวันนะคะเขามายุ่งเยอะให้เพิ่มเติมสิ่งนี้ลงไป ให้ใส่น้ำมันพืชนะคะลงไปสักประมาณ1ช้อน นี่แหละค่ะ พอเวลาเราตากหมูแล้วแมงวันอ่ะมันไม่ค่อยอยากจะมายุ่งเพราะว่ามันเนาะมันเป็นคราบไขมันไปติดขามัน เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นค่ะใส่ลงไปหมักเลยนะ นวดนวดคลุกเคล้าเนาะให้น้ำซอสอะค่ะ มันซึมเข้าไปในหมูให้หมด โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ น้ำหมักของการนะ แห้งเหือด ไปหมดแล้วค่ะ เข้าไปอยู่ในเนื้อหมูหมดแล้วนะ ใครเวลาน้อยก็หมักสักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าจะให้ดีเลยก็คือทำตอนเย็นแล้วก็หมักข้ามคืนไว้ใส่ตู้เย็นเนาะช่องธรรมดาเลยค่ะ พอเช้าเช้าแดดแรงๆสักประมาณ 10 โมง 11 โมงอย่างเงี้ยค่ะ เอาใส่ตะกร้าตะแกรงอะค่ะ แล้วก็ไปผึ่งแดดไว้แดดจัดๆอะค่ะ สักประมาณครึ่งชั่วโมง ค่อยมากลับพลิกด้าน นะแล้วก็ตากต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ การว่าได้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความแห้งความหมาดขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นแดดเดียวของการนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาทอดดูความน่ากินกัน เวลาการตากอะค่ะ การจะไม่ได้ให้แห้งมากนะคะ นี่เลย จะให้พอหมาดๆใครจะให้แห้งมากกว่านี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่การอะว่าหมาดระดับเนี้ยคือโอเคแล้วค่ะ ตั้งแค่น้ำมันพอร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางๆในการทอดหมูแดดเดียวเนาะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใครจะทอดชิ้นยาวๆแบบของการก็ได้ หรือใครจะหั่นเนาะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆทอดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความต้องการเลยนะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ หมูแดดเดียวไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆหรือจะกินคู่กับส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความฉ่ำความโบ๊ะความบะ สีสันนะคะ สวยงามเลยนะสามชั้นน้ำปลาแดดเดียวค่ะ การทำไว้ 2 กิโลกรัม การทอดแค่ว่าพอกิน เสร็จแล้วที่เหลือค่ะ การก็จะเก็บใส่ถุงเนาะแบ่งเป็นมื้อๆแล้วก็ใส่ช่องฟิตเก็บได้นานเชียวค่ะนะเป็นการถนอมอาหารที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ